Super Trader Thailand ซีซั่นสอง รอบ semi-final
กลับเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season สอง นะคะ เพื่อที่จะค้นหาสุดยอดเทรดเดอร์ในปีที่ สอง นี้นะคะ ชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ซึ่งนาทีนี้นะคะ คุณก้องคะตลาดหุ้นบ้านเราปิดทำการซื้อขายแล้วรู้สึกว่าจะโดนดันสุดๆเลยในช่วงประมาณก่อนปิดตลาดนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ ในช่วงก่อนปิดตลาดนั่นเองครับคุณหมวยเมื่อเช้าเราเห็นว่าเปิดแก็บลงไปเลยนะครับผมลบกันถึง
ค่ะ ค่ะ
หก จุดนะครับ แล้วตอนนี้บวกขึ้นมาแล้ว ล่าสุดน่าจะ สิบหก จุดด้วยกัน
โอ้โห บวกมาแบบนี้ไม่รู้ว่า performance ของผู้เข้าแข่งขันจะบวกตามหรือเปล่านะ
นะครับผม ใช่ ใช่แล้วครับผม และวันนี้เป็นโจทย์ warrant ด้วยนะครับผม
ค่ะ
โอ้โห วิ่งซิ่งแรงนะครับคุณหมวย ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าภาพบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ขอให้ทุกคน สิบห้า คนลืมไปให้หมดนะคะ คิดซะว่าวันนี้ Warrant คือหุ้นหนึ่งตัวเท่านั้น ก็คุณเทรดกันมั่วแล้วอะ คุณเล่นอะไรกันอยู่เหรอ คุณเข้าผิดจังหวะ คุณขายผิดจังหวะ นี่เรียกว่า super trader จริงเหรอคะ
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
จริง ๆ เครียดกับตัวเองมากกว่าครับ
ยังไงครับ
คือผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มากกว่า
ครับ
เสียหาย
ครับ
เสียหายด้วยตัวเองจริง ๆ
ครับผม
ผมว่าถ้าเป็น super trader จริง ๆ ในการ Survivor จริง ๆ สนามนี้เด็ก ๆ ครับ อย่าเอาความกดดันตรงนี้มาเป็นข้ออ้างบอกว่าเราไม่ไหว ผมเชื่อว่าคนที่ Survivor Trade ของจริง ผ่านไปได้มากกว่านี้นะครับ ผมว่าเขาพยายามได้พรุ่งนี้ถ้าเขาบอกว่าเป็นสนามที่เขาถนัด เขาต้องทำให้ได้ ถ้าพรุ่งนี้เขายังทำไม่ได้ ผมขออนุญาตบอกว่า สาม วันที่ผ่านมา เขาเป็นคนโกหก
สิ่งที่เราจะต้องจับตากันนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณก้องคือคะแนนของผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะคนที่คะแนนต่ำที่สุดในช่วงภาคเช้า
ครับ
เขาจะสามารถที่จะพลิกเกมมาได้หรือไม่ ถึงแม้เขาจะบอกว่าสิ่งที่เขาเองนั้นเนี่ยถนัดคือการเทรด
ครับ
derivative warrant ซึ่งเป็นในวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังมีโอกาสหรือเปล่านะคะ
ครับผม ใช่แล้วครับผมคุณหมวย ครับผมแต่ตอนนี้ครับในสนาม warrant ผมมี Winner Area ให้กับผู้ชนะในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องไปลุ้นกันว่าเป็นใครกันบ้างนะครับผม อันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับ Winner Area ของเราได้แก่ เอส พี ที ศูนย์สี่ ครับ ลุกขึ้นมาเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และ เอส พี ที หนึ่งสอง ครับ ลุกขึ้นมาเลยครับ เก่งมาก สุดท้ายครับ เอส พี ที หนึ่งศูนย์ ครับ
เชิญค่ะ
เดินมาเลย
ค่ะ
ผมขออนุญาตยืนข้างล่างนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ Winner Area ของเรา
ค่ะเดี๋ยวเราจะขอสอบถามนะคะ
ครับคุณหมวย ครับผม
กลยุทธ์เคล็ดลับของคนที่ได้คะแนนสูงสุดในวันนี้กันหน่อยนะคะว่าเขาเองเนี่ย
ครับผม อ่ะ
ทำยังไงนะคะสำหรับ performance ในวันนี้ที่สามารถจะสูงสุดได้
ต้องบอกว่า ใช่ winner ของเราคุณหน้านะเมื่อวานก็ยืนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องสัมภาษณ์กันหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตลาดบวกเยอะนะครับวันนี้
ครับ
หุ้นตัวที่ทำการบ้านก็มาหลายตัวครับ
อืม แสดงว่าที่ทำการบ้านมาเข้าหมด
ก็เข้าแทบจะทั้งหมด
เข้าไปทั้งหมดกี่ตัวครับ
เอ่อวันนี้เข้าทั้งหมดประมาณสามตัว แต่ว่า stop loss ไปตัวหนึ่ง
สามตัว stop loss หนึ่งตัว
ครับ
ค่ะ
บวกสองตัว
บวกสองตัวครับ
นำมาทุกวันแบบนี้มั่นใจไหมคะว่าตัวเองจะคว้าแชมป์
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตลาดมันยังมีความผันผวน พรุ่งนี้ยังสามารถใครก็ยังสามารถทำอันดับขึ้นมาได้อะครับ
ครับ ครับผม และนี่ก็คือ
ค่ะ
Winner Area ของเรานะครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ เอาละครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับกลับเข้าที่เลยครับเชิญเลยครับ
ขอขอขอบคุณมากนะคะขอเชิญทุกท่านไปกลับประจำที่นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่านอกจากในโซนของ
เอาละฮะ
Winner Area แล้วนะคะอีกหนึ่งโซนที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน
ครับผม ครับ
นั่นก็คือโซนที่ไม่อยากจะมีใครมายืนอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็ต้องมา
ครับผม
ถ้าหากว่าเราไปตรวจดู performance แล้วคุณอยู่ในลำดับบ๊วยจริงๆ
ใช่แล้วครับ ครับผม ต้องบอกว่า loser area ของเรานะครับผม
ค่ะ
ไม่อยากต้อนรับใครเลย แต่ก็มีคนอยากมานะครับ
ค่ะ
ไม่รู้เพราะว่าอะไรนะฮะ เอาละครับ loser area นะครับ ขอต้อนรับ เอส พี ที ศูนย์สอง ครับ
หมายเลขสองเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
เอส พี ที หนึ่งห้า ครับ
หมายเลขสิบห้าเชิญข้างหน้าค่ะ
และสุดท้าย เอส พี ที ศูนย์สาม ครับ
หมายเลขสามค่ะ
ทีมงานขอไมค์ด้วยครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขอหยิบไมค์นิดนึง เอาละครับ และนี่ครับคุณหมวย
ค่ะนี่คือโฉมหน้า
โฉมหน้า ผู้ที่ต้องบอกว่าเป็นอันดับรั้งท้ายจาก สิบห้า คนของเรา
ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ของโค้ชเนี่ยเราลองถามเขาทั้งสามคนกันหน่อยไหมคะว่าวันนี้เขาพลาดตรงไหนคะคุณก้อง
ครับผม ครับผม ผมเริ่มจากคนกลางก่อนเลยแล้วกันครับเพราะว่ามีบาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์นะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เป็นยังไงบ้าง
เริ่มชินแล้วครับ
เริ่มชิน
เริ่มชินกับการ stop
เริ่มชินนี่หมายว่าตอดถอดใจหรือเปล่าฮะ
ชินกับบรรยากาศมากกว่าครับ
ชินกับบรรยากาศบรรยากาศเป็นไงครับ
เพิ่งมาชินตอนลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สบายใจขึ้น
แล้ว สบายใจขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คือมันผมพวกซาดิสครับ ต้องโดนอย่างเงี้ยครับ
ต้องโดนเยอะๆก่อน
ต้องโดนก่อน มันถึงจะรู้สึกครับ
แล้วครับ แล้วเรากะจะหยุดไว้แค่นี้หรือจะเอาลงมาเยอะกว่านี้ครับ
ต้องดูอีกสองวันที่เหลือครับ
ต้องดูอีกสองวันที่เหลือ
คือมันเป็นเกมพนันของผม ถ้าผมยังคุมใจไม่ได้อีก ก็สมควรตกรอบครับ
ครับ
แต่ถ้าคุมได้ผมกลับมาได้
ก็ ไม่ควรจะอยู่ตรงจุดนี้นะ
ใช่ครับ
ครับผมโค้ชซันครับ
วันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดกับเขาครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกทีมของผม
เอาละครับ
อาจจะต้องให้โค้ชเป๊กเป็นคนพูดแทน
โค้ชเป๊กค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่า คุณตะวันมาจากทีมนินจาที่ลบลงไปแล้วตกรอบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
กลับขึ้นมาได้แต่
ซึ่งแต่เดิมเขาอยู่ทีม Day Trade Hunter
ครับผมแต่โค้ชซันไม่ยอมรับเขาแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
ผมไม่รู้นะครับคุณเคลียร์เอง
ไม่ผมว่าผมว่าจะจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะว่าทีมทีมนินจาเป็นเป็นทีมที่รวมหลาย ๆ ทีมเข้ามา คนที่ปลูกฝังความรู้ตั้งแต่แรก
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเดเทนเตอร์มากกว่านะครับต้องถามว่าโค้ชใครเป็นคนสอนเบียร์ปะ
ครับ โค้ชเบียร์ครับโค้ชเบียร์ใช่ไหมครับ
เบียร์ไหม เบียร์เบียร์เป็นคนแชร์ป่ะครับใครเป็นคนแชร์เกี่ยวกับการเทรดตั้งแต่ต้นให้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 เข้าใจ
เดี๋ยวผมขอนี้นิดนึงดีกว่าผมขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงผมอยากเห็นแววตาคุณคุณสบตาหรือว่าคุณหลับตาพูด
คือโค้ชจริงๆ
ใครเป็นคน train ให้ครับ
จริงๆแล้วผมก็เรียนจากโค้ชทุกท่านนะครับ แต่ การผิดพลาดของผมเนี่ย มันมาจากใจผมที่ไม่ได้เรื่องเอง คุมเองไม่ได้
ส่วนหนึ่งคือคือคือเราเห็นแล้วว่าเขาเขาเทรดไม่ได้คือตัวเขาเราก็ไม่อยาก blame แล้วแหละแต่คราวนี้ผมอยากรู้ว่าไอกระบวนการคิดของเขาเนี่ยมันมันต้องมีคนสอนไงผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนสอนเขาอะ
ครับ
จากในทีมเทรนเตอร์ต้องถามพี่ซันใครเป็นคนประกบ
ครับครับ ครับ
เบียร์อยู่ไหมเบียร์อยู่ไหม
โค้ชเบียร์เหรอครับ
เบียร์อยู่ปะ
เดี๋ยวดูเลยโค้ชเบียร์จะว่าไง
อ่ะ
คือคนประกบเนี่ย
เบียร์อยู่ไหม
จริงๆคนประกบไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ
มันอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราล้วนๆ
คนประกบไม่เกี่ยวเหรอครับเฮ้ยผมว่ามันต้องมีส่วนมั้งอะต้องมี
ครับ
ไม่
ส่วนว่ะ
อยู่ใช่ไหมไม่เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเป็นคนช่วยวางแผน
ต้องมีส่วนต้องมีส่วนต้องมีส่วน
ถือไมค์มาด้วยค่ะ
เขาเป็นคนช่วยวางแผนแล้วก็ ก็เทรดตามแผนก็แสดงว่าแผนไม่ดีเนี่ย
ผมไม่ได้เทรดตามแผนครับ
อ๋อ
เฮ้ยคุณออกตัวหรือเปล่า
เอาไม่รู้เหมือนกันก็
อยู่ตรงนี้เคลียร์กันเลย
เรื่องจริงครับนี่เรื่องจริง
ยังไง
โอกาสของคุณนะครับ
ครับผม โค้ชวางแผนมาดีมากครับ
ที่เป็นโค้ชจากทีม
ครับ
Day Trade
โค้ช
เดนเท
Hunter
วางแผนมา
เตอร์
นะคะ
ดีมาก
อ่าโค้ชเบียร์นั่นเอง
ซึ่งเคย train เขามาก่อน
แต่เรา ผมไม่เทรดตามแผน
คุณไม่เทตามแผนเอง
ปัด
ทุกครั้งแม้กระทั่งไม้ล่าสุด
อืม
ผมก็ ยังทำตามแผนไม่ได้
คราวนี้พอพอพอไม่ทำตามแผนเนี่ยผมเข้าใจแต่เนี่ยมันเป็นการแข่งขันเนี่ย
อยู่ข้างกล้อง
อ่า
มันมันเข้าวันที่สามแล้วนะ
เชิญยืนทางนู้นเลยค่ะ
ไม่แล้วถ้าคุณไม่ทำตามแผนคุณจะวางแผนมาทำไมอ่ะ
ค่ะทำไมคุณจะต้องปกป้องโค้ชด้วยคะ
อันนี้ไม่ใช่การปกป้องนะครับ
เอางี้ดีกว่า
พูดความจริงเป็นการพูดความจริง
ผมให้ โค้ชคุณพูดเลยดีกว่าโค้ชเบียร์ครับขอคอมเมนต์หน่อย ลูกทีมบอกว่าวางแผนมาแล้วแต่ไม่ทำตามแผน ไม่รู้เพราะอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆอย่างพี่เดียก็ day trade
อ่า
เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ทั้งคู่เลยผมจำได้ว่าโค้ชซัน หมายมั่นปั้นมือไว้ด้วย
คืออย่างตอนเช้าเนี่ยเราบีฟกันไปแล้วรอบนึง
อ่ะครับ
แล้วตอนบ่ายเนี่ยก็มีบีฟอีกรอบนึงก็บีฟกับน้องๆทุกคนนี่แหละ
ครับ
นะครับ แล้วผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจับตา ที แพ็ค ให้ดีๆ
อืม
อย่าให้มันขึ้นมาได้ ถ้าขึ้นมาต้องมีเรา
ครับ นี่บอกลายตัวเลยนะ
อืม ผมบอกรายตัว แล้ววันนี้ผมก็ใช้พอร์ต
เฮ้ย
สองแสน ผมเทรด
อืม
ผมก็เทรดได้เงิน
อืม
วันนี้พี่เดีย พี่ตะวันได้เข้าตามที่ผมบอกไหม
เข้าทีแพ็คครับแต่ก็
เข้าทีแพ็ค
ขายด้วยอารมณ์อีกขายหมูอีก
ขายหมู เมื่อเช้าเราคุยกันว่ากำไรพี่สามารถทนถึง ยี่สิบ แต่เวลากำไรพี่ขายเอากำไรกี่ช่อง
คือที่ที่
ขาดทุนถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ที่ที่โค้ชเบียร์แนะนำคือว่า พอเข้าแล้วบวกปุ๊บให้ผมอึดทนหรือปิดหน้าจอแล้วเดินออกไปเล่นเลย
อืม
ผมไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่คำคำถามผมคืออย่างนี้นะถ้าผมถ้าผมถ้าผมต้องต้องติวต่อผมก็ถามว่าถ้าผมวางแผนให้ขนาดนี้แล้วไม่เทรดตามอ่ะจะวางแผนให้ทำไม มันก็ไม่ต้องติวแล้วไงก็เทรดเทรดไปเลยดิ
เออ แล้วแล้วใครจะอยากมาติวอ่ะ
ไม่คือคือคือผมผมเข้าเข้าตามที่โค้ชแนะนำ
อ่า
มันก็ได้ราคาที่ดีครับ
ครับ
แต่เวลาออกเนี่ย ความที่กลัวคือเหมือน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 ที่โค้ชโค้ชหลายๆท่านที่บอกว่าผมผมกลัวไม่รู้ผมผมจะกลัวอะไร
พี่พี่พี่จะ พี่ลบขนาดพี่พี่พี่จะกลัวทำไมวะ
ก็
เออ
ผมนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยผมแม่ง โคตรใจสั่นเลยบอกถ้าวันนี้ไม่มีใครเข้าทาเพกนะไม่ต้อง คือไม่รู้พี่ซันจะไล่กูออกหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผมเข้าผมเข้า
อืม
พี่เข้าแล้วพี่ พี่ขายที่เท่าไหร่
แม่งขายหมูอีกแล้ว
ค่ะอ่านอกจากนอกจากตัว
เอาละเอาละเอาละ
หุ้นที่โค้ชได้มีการโค้ชให้แล้วคุณต้องทำการบ้านคัดหุ้นเองเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ ผมผมว่าผมว่าเดี๋ยวคุณไปคุยกันหลังไมค์เองดีกว่าครับผมไม่อยากไม่อยากฟังตรงนี้แล้วผมว่าวางแผนมาแล้วไม่ทำจะคุยทำไมอ่ะผมเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
อีกท่านหนึ่งเลยดีกว่าครับ
พี่เดี๋ยวผมผมขอตัวก่อนแล้วกันมัน
เชิญครับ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 
เนาะ
เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังไมค์แล้วกันนายกระทืบกันเองแน่เลย
เชิญเลยครับ
ชัวร์
เอาละครับ
อ่ะโอเค
และ
มา
มีอะไรจะพูดกับ
มีอะไรจะพูดกับครูไหม
เอ่อครั้งครั้งที่สองป่ะครับนะครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สองเหมือนครั้งแรกจะผิดพลาด
โอเค
แล้วบอกว่าผมกลับมาได้ครับครู
อ่าโอเคโอเค
นะครับอันนั้นอันนั้นเป็นอีโก้หรือเปล่า
เอ่อ
ก็คือ
ทุกอย่างที่ครูสอนนะครับกับโค้ชสอนนะ ผมว่าโอเคแล้วแผนที่วาง แต่ว่ามันผิดที่ ที่ที่ครูสอนได้ แต่ว่าครูยังคุมใจผมไม่ได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือผมบางทีก็ยังคุมใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูคุมใจคุณไม่ได้นี่คืออะไรฮะ
ก็คือสอนทุกคน สอนได้หมดครับครูก็สอนคือสอนทุกคนเท่ากันหมด แต่ว่าเรื่องจิตใจครับ
แสดงว่าคุณไม่ไม่ไม่เคยเชื่อครูไก่เลย
ผมเชื่อครับ แต่ว่าบางทีใจเราใจเราบางที หน้าเทรดเรา ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันมาเองอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับ บางทีผมยังคุมตัวนี้ไม่ได้
เมื่อเช้า เอ็น เอ วี ของคุณเท่าไหร่คะ แล้วก็ล่าสุด เอ็น เอ วี ของคุณเท่าไหร่คะ
จำได้ไหมฮะ
อ่าตอนเช้าน่าจะลบอยู่ที่สิบ สิบสอง
ผมบอกอะไรคุณให้รู้ไหม
ครับ
คุณอยู่อันดับสุดท้าย
ครับผมทราบแล้วครับ
ตอนนี้ลบไปเท่าไหร่
ประมาณ ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก หมายความว่าหนึ่งแสน ลบไปแล้ว สองหมื่นหก
สองหมื่นหก แล้วสนามนี้
ครับ
ตะวัน warrant เป็นยังไง ถนัดสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถนัดสุดเป็นคนทำการบ้านให้เพื่อน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วทำไมเพื่อนกำไรทำไมตะวันขาดทุนแล้วหนักมาก ตะวันเป็นความหวังของหมู่บ้านฟินิกซ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วยังไง ตะวันทำให้ครูผิดหวังมากๆ ครูเสียใจมากๆเลยนะตะวัน โอเคพอแล้วครูครูไม่เอาแล้ว
อ้าว ไปเลย
คุณ
ครูไก่ไปเลย
คุณทำให้
เฮ้ย
โค้ชต้องเดินออกจาก
ไก่ไปเลย
ห้องส่งไปเลยนะคะ
ไก่ไปเลย
คุณจะ
ครับ
แก้มือยังไงคะ
ก็อย่างนี้นะครับหมู่บ้านฟีนิกซ์นะครับเหลืออีกสองวันนะครับ คือ ผมเคยกลับมาได้ ถ้าคุณยังเชื่อใจผมอยู่ แล้วก็โค้ชยังเชื่อใจผมอยู่ ผมจะทำ Phoenix pattern ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ว่าจะคืนกลับมาได้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ ผมว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ผมเป็นตัวแทนพวกคุณ ผมขอโทษด้วยครับ
โอเค
โอ้
ก็อย่างที่เรารับรู้ไปนะ
แต่แต่ไม่รู้ครูไก่จะเชื่อใจหรือเปล่านะ
อ่ะไม่รู้นะเขา
เดินออกไปแล้ว
เดี๋ยวคุยกันเอง
ไม่แต่ว่าวันนี้วันนี้ผมผมผมพูดตรงๆนะ วันนี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นหกคนแล้ว
เห็นหกคนแล้ว
เห็นหกคนสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เห็นหกคนสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อผมต้องบอกว่า หกคน สามคนพรุ่งนี้จะมายืนตรงนี้ถ้าเป็นคนเดิม ผมว่าไม่ต้องแคร์แล้ว
ครับ
คือรู้กันอยู่ รู้รู้กันอยู่
โอเค
แต่ถ้าสมมุติ
ครับ
พรุ่งนี้ไม่ใช่ สามคนนี้ที่มายืนตรงนี้ ผมเอาใจช่วย
ครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้เจอกันตรงนี้อีก ผมว่าบอกลากันเลยดีกว่า
ค่ะแต่ว่า
โอเคครับคุณหมวย
สงครามก็ยังไม่จบนะคะเรายังมีสิทธิ์ที่จะพลิกเกมกันได้อยู่เสมอๆ
ครับผม
ขอเพียงแค่คุณมีกำลังใจ แล้วก็สามารถที่จะทำมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณผู้ชมคะ มาติดตาม Super Trader Thailand ซีซั่นสอง กันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ เราจะมาตามกันค่ะว่าใครจะเป็นสุดยอดเทรดเดอร์ที่ชิงเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ